ช่วงต้นปีนี้ใครกำลังมองหางานใหม่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้ซิสพามูวันนี้จะพามามูกันที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองบอกเลยว่าตอนนี้เป็นที่ฮอตฮิตมากๆ การเดินทางก็ง่ายมากๆ หากเจอไซต์ก่อสร้างแล้วเจอป้ายนี้ให้เดินตรงเข้าไปเลย ข้างในก็จะมีของไหว้ให้ครบเซตเลยวันนี้เราจัดไปเลยชุดใหญ่ 140 บาทขั้นตอนการไหว้ก็ง่ายมากเขามีป้ายบอกแบบนี้เลยว่าจุดไหนใช้ธูปกี่ดอก
รับ
ข้อควรรู้ของที่นี่ก็คือศาลเจ้าแม่ทับทิมเป็นศาลที่เก่าแก่มากมีอายุมากกว่า 100 ปีแล้ว ที่นี่เขาจะโดดเด่นมากในเรื่องของการงาน การเงินและความรักคนที่มาขอไม่ว่าเรื่องไหนๆก็มักจะสมหวังกลับไปทุกคน
สำหรับ
เพราะอาม่าเมตตาและเอ็นดูทุกๆ คนเลยทริคในการขอพรแนะนำให้บอกชื่อนามสกุล
รับ
วันเดือนปีเกิดและอายุแบบชัดเจนจากนั้นบอกเรื่องที่ต้องการขอและสวดคาถาบูชาบอกอาม่าได้เลยเมาอีกนิดที่นี่ก็คือ
จาก ขอ
CMC แม่นมาก วิธีการเดินทางมาก็คือสะดวกสุดๆ เลยให้ลง MRT สามย่านทางออก 3 หรือจะ BTS สนามกีฬาก็ได้มูแล้วปังบ้างแวะมาบอกซิดหน่อยนะ
ใคร